สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยขอต้อนรับสู่รายการ Fit Eye Channel วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งฮะ วันนี้ก็จะมาตกแต่งบ้านเพิ่มเติมกันดูนะฮะ ก็หลังจาก part ก่อนนั้นที่สอนบ้านไปก็ ผมก็ยังไม่ได้ไปปูพื้นเลยโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยปูพื้นนะเอาเป็นว่ามาพูดก่อนเลยว่ากระจกทำยังไง อ่า ทำบ้านเสร็จแล้วจะให้มันโล่งๆอย่างนี้ก็ ก็ทุเรศเกินไปนะฮะ โอเค งั้นเราจะต้องทำกระจก วิธีทำกระจกนะฮะ ก็คือต้องมีทราย ทรายหาได้จากไหน ทรายหาได้จากแหล่งน้ำแบบนี้ แต่เออไอของพวกนี้อย่าเพิ่งยุ่งฮะ หาได้จากแหล่งน้ำแบบนี้ แล้วก็ไปไกลๆอีกนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะ นี่ฮะ ขุดไปเลยฮะ คือ คือไอที่ผมได้มาขนาดนี้เพราะอะไร เพราะผมไปไอเนี่ย ไปไกลๆนะฮะ ไกลมากเลย ไกลแบบกลับบ้านแทบไม่ถูกอะ ต้องเสกอะไรวะ เข็มทิศมา ไม่งั้นกลับไม่ถูกจริงๆอะนะ เข้าใจตรงกันนะว่ามันกลับบ้านไม่ถูก ก็คิดถึงกับคนที่กลับบ้านไม่ถูก แล้วผมก็ได้อะไรเยอะแยะมาเต็มไปหมดเลยนะครับ ทำไมต้องคัชด้วย โอเค แล้วเราเราได้ทรายเสร็จ เอามาทำยังไง นี่ เอามาทำเป็นหน้าต่างเลยนะฮะ โอ้ ทุเรศมาก ไม่ใช่ คิดได้ไงเนี่ย คิดได้ไงเนี่ยมุกนี้ ต้องเอา เอาทรายไปเผานะฮะ อืม เอาทรายไปเผาเหมือนโลกแห่งความเป็นจริงนะ แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าทำกระจกจริงๆมันทำยังไงฮะ เอาไปเผาเลยนะ สร้าง สร้างเตาเอาไว้เยอะๆเลย แล้วหลังจากนั้นผมก็ขอสปีดรันฮะ ดูว่าผมปูพื้นไปก่อนนะฮะ ดูฮะ ดูตรงนี้ฮะ ว่ามันจะไม่สวยนะ เดี๋ยวผมจะมากลับมายืนอีกทีหลังจากปูเสร็จนะฮะ โอเคนะฮะ เนื่องจากไม้หมด นะ ลืมตัดไม้มา โอเค โอ้ นี่ผมก็ไปผจญภัยนะ นะ แต่ แต่ว่าผม ผมจะยังไม่พูดถึงอะ จะยังไม่คราฟของจาก จากของพวกนั้นนะ อ้าว ไม่ตก ไม่ตกเมล็ดมาแล้ว อ้าว เอ๊ะ ช่างมัน ไฟ ไฟ หรือว่ามันทำ ไม่น่าใช่ โอเค แล้วก็เอามาปลูกตรงนี้ รู้ รู้ รู้ทัน รู้ทันว่ามันไม่งอก แกะแถวนี้เยอะมากเลยนะฮะ เยอะแบบ เยอะ เยอะอะ เยอะเกินอะ เยอะจนเกินไปนะครับ โอเค ต่อไปเราก็ไปดูกันนะครับว่าทรายเผาเสร็จยัง โอเค ยังไม่เสร็จนะครับ งั้นก็สปีดรันไปตัดไม้แล้วก็ไปปลูกต่อครับ โอเคนะครับ ก็มากันอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานนะ เราก็ได้ glass นะฮะ หรือเรียกอย่างว่ากระจกนะฮะ เออ ผมลืมบอกไปว่าถ้าเผาอะไรแล้วหยิบของมาก็จะได้ของตามจำนวนตามของที่เผานะ ถ้าเผาอะไรดีๆก็จะได้เยอะนะฮะ ก็จะได้ E E X P หรือ X P เยอะนะ โอเค ขั้นตอนต่อไป คือเราสามารถเอากระจกมาใส่ ใส่ได้เลยนะฮะ ใส่แบบนี้แล้วก็ใส่ให้เต็ม แต่ผมจะไม่เอากระจกแบบนี้ เนื่องจากมันเปลืองนะฮะ แล้วผมก็ต้องทุบทิ้งนะฮะ เพื่อการโชว์นะฮะ ฮะ จะเห็นสังเกตว่าเมื่อกี้ทุบทิ้งแล้วไม่ได้บล็อกคืนนะฮะ นี่ นี่ นี่เป็นข้อควร ข้อควรระวังนะฮะ รอเรือออกเสียงชัดเจนนะ ข้อควรระวังนะฮะ ก็คือ ก็คือพยายามอย่าวางผิดนะ โอเค แต่ผมจะทำกระจกอันนี้ครับ นี่ นี่ ก๊าซ ก๊าซเพนนะฮะ เพนหรือแพดวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ไม่แรมมันวิ่งไปสูงขนาดนั้นวะ What โอเค เอาช่างมัน โอ้ย ทำก๊าซเพนนะฮะ คือ คือมันจะมีก๊าซเพนที่มีสีนะ แต่ผมก็ ผม ผมไม่รู้นะครับว่ามันทำยังไง ผมลืมแล้ว ไม่ได้เรือ ไม่รู้จริงๆ โอเค ให้เราวางเป็นแบบนี้นะฮะ ทำก๊าซแบบ ทำ ทำแบบนี้แหละ ปกติใส่ไปให้หมดเลย แล้วก็ดึงออกมาทั้งหมดเลย เอาเต็มช่อง โอเค แล้วเรามาดูกันนะว่าใช้หมดไหม ถ้าใช้ไม่หมดก็ ก็คราฟใหม่ น่าจะเป็น หก เสียการ์ด การ์ดธรรม การ์ด การ์ดธรรมดาไป หก อันกลับมาเพิ่มได้ถึง สิบหก อัน ก็คือได้เพิ่มมา สิบ สิบ อันนะฮะ เป็น ที่คุ้ม เป็นตัวเลือกที่คุ้มมาก คุ้มมากๆอะนะ สำหรับคนที่มีงบ งบฐาน งบอะไร ก็ เขาเรียกว่าอะไรวะ ทราย เออ แซนน้อยนะฮะ โอเค ผมก็ขอติดตรงนี้แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค เสร็จแล้วนะฮะ ในส่วนของการใส่กระจก โอ้ บ้านโล่งมากเลยฮะ ส่วนต่อไปในการตกแต่งก็คือ ไม้แป๊บหนึ่งนะ สักครู่ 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 นะฮะ เราจะมาสอนการตกแต่งบ้าน ในขั้นพื้นฐานกันก่อนนะฮะ เอ่อ ก็คือ ตอนนี้มาไม้ยังไม่ ไม้และอุปกรณ์ยังไม่พร้อมเท่าไหร่ นะครับ โอเค อันนี้ก็เขาเรียกว่าต้นชูการ์เคนนะฮะ เออ เป็น คล้ายๆไผ่เลย นะฮะ ชาว Minecraft ตอนแรกเรียกกันว่าไผ่นะฮะ ตอนหลังมารู้ว่ามันเป็น อ้อย นะฮะ ตอนนี้ใครคิดอยู่ก็ ก็เลิกคิดว่ามันเป็นไผ่นะฮะ ไม่ใช่พระเอกฮอร์โมนอะไรนั่นนะ ไม่ได้ดู <laughs> ไม่ได้สนใจ นะ อยากให้มันสวยขึ้นทำไงอะ ทำเสาขึ้นมาฮะ ติดให้ดูสวยๆนะฮะ เหมือนเสาค้ำบ้านนะฮะ เหมือนในชีวิตจริงอะ ไฟตรงนี้มืดๆก็ปักไปก่อนนะฮะ แล้วเราถามว่าเราสามารถมีไฟแบบ ติดแบบอะไรวะ ติดแบบบนพื้นได้ไหมถามว่ามีไหมมีฮะ แต่ว่า มันยังไม่ถึงเวลาในการออกโลของสิ่งสิ่งนั้นนะฮะ ไม่ใช่หรอกผมขี้เกียจไป <laughs> เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อย แป๊บเดียวฮะ แป๊บเดียวฮะ น่าจะได้ในดูในเดือนนี้แหละ ไม่นานนะผมทำอะไรก็ ก็ช้านะฮะ เฉพาะเรื่องงานกับการบ้านนะฮะ มีช้าเป็นพิเศษเลย นะ ไม่อยากให้ครูเขาเก็บเร็วไง กลัวครูเขาเหนื่อยไง ก็เลยให้ครูเขาเก็บช้า เออ นะฮะ แล้วก็ โดนบ่นนะ ต้องการอะไรว่าทาน นะ เป็นคน เป็นคนเอาถ่านนะฮะ ไม่ใช่ ผม ผมไม่ใช่คนไม่เอาถ่าน ผมเป็นคนเอาถ่าน เอาเลยเหรอ หืม ใช่ โอเค ช่างมันเถอะ เอ โอเค ปักทำไม ปักให้มันสว่างฮะ ไม่งั้น monster เกิดได้นะฮะ แล้วความบรรลัยของคุณก็จะเกิดขึ้นนะฮะ creeper อาจระเบิดบ้านคุณได้นะ ก็คือไอ้ตัวเขียวๆนั่นแหละ ค่อยไปเจาะจงกันอีกทีนะฮะ อู้ เริ่มดูสวยขึ้นละ เริ่มละ เริ่มละ ปักเสาตรงนี้ขึ้น แล้วก็ตรงนี้เลยฮะ สี่แยก สี่แยก สี่ สี่ สี่แยกอะไรนะ ปักเลย ปักเลย เลยฮะ ไม่ ไม่ต้องกลัวนะฮะ ว่ามันจะดู ดูไม่สวยฮะ ก็คือคุณปักไงก็ได้ว่าที่คุณคิดว่า เออ มันดูสวย มันดูดีมีสกุลนะฮะ ก็ปัก ปักได้ปัก ปัก ปักไปเลย พูดผิดนะ อืม ส่วนที่เหลือผมก็จะขุดนะ แล้วก็ทำสับเนี่ย เออ แล้วสิ่งต่อไปฮะ ในการตกแต่งให้สวยขึ้นก็คือ ก็คือการนอนฮะ ไม่ใช่ ก็คือการ คือนอนแป๊บ เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรแวบๆ เห็นอะไรแวบๆ นะฮะ โอเค ผมก็จะทุบไอ้เตียงนี้ออก แล้วก็ ถามว่าทุบทำไม ผมจะไปนอนที่บ้านหลังนี้แหละ บ้านหลังนี้จะกลายเป็นบ้านประจำวันของผม สังเกตนะครับว่าจะมี เออ เขาเรียกว่าอะไรวะ น้ำพุ เออ น้ำพุนะฮะ ให้ดูดีมีสกุลนะฮะ ตรงนี้ผมกะว่าผมจะทำเป็นห้องนอนนะฮะ ก็ปูไปเลยนะฮะ เอาเฮ้ย เออ เยี่ยม โอเคนะฮะ แล้วสิ่งต่อไปก็คือ ห้องนี้ผมจะทำเป็นห้องเก็บของแบบพวกเผาอะไรประมาณนี้นะฮะ ผมก็จะปล่อยมันไว้อย่างนี้แหละ และสิ่งที่ผมจะเอาไปก็คือ ไอ้พวกดินพวกนี้เก็บนะ พวกของที่แบบดูดี มีหน้าตาหน่อยก็จะเก็บไปให้หมดเลย อย่างเช่น เอ่อ อันไม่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  อันนี้ อันนี้ อันนี้เก็บไปให้หมดนะ เดี๋ยวเราค่อยไปเน้นเจาะจงอะ เดี๋ยวค่อยไปเจาะจง ช่วย อ่ะ หมดละ รู้สึกจะมีนิดเดียวนะเนี่ย ไอของที่มันควร ควรจะพบเนี่ย โอเค ถ่ายไปกี่นาทีฮะ เอา เอา ถ่ายไปประมาณ ยี่สิบสี่ นาทีนะฮะ แต่ว่าผมตัดให้คลิปมันเร็วขึ้น ในช่วงช่วงหนึ่งนะฮะ ทำให้คลิปดูน้อย จริงๆมัน มัน มัน มันเยอะ แต่ว่าผมตัดให้มันเร็ว โอเค เราจะวางกล่องคราฟใกล้ๆเตียงนะฮะ เป็นประจำวันของผม ซึ่งต่อไปทำให้สวยก็คืออะไร นี่ฮะ สิ่งสิ่งนี้ฮะ ที่บ้านลืมไม่ได้ กรองนะฮะ กรองนะฮะ ออกเสียงรอ รอลิงฮะ กรอง เอ้ย กล่องมันรอเรือนี่หว่า เอ้ย รอลิงนี่หว่า เอ้ย มา นี่ฮะ โอ้โห วางเป็นแบบนี้ฮะ เอา เวน เนี่ยมันจะดูสวยมาขึ้นหน่อยฮะ แต่เดี๋ยวผมค่อยมาทำให้แบบ ดูฮะ ก็จะเป็นผมก็จะเก็บพวก อันนี้ อันนี้สมสมมติเป็นแร่นะฮะ เก็บแร่ เก็บแร่แบบดูดีมีสกุลนะฮะ แบบอันนี้ฮะ อันนี้คือ diamond นะฮะ คือเพชร อันนี้ก็ถ่านเหล็ก เหล็กยังดูดีไม่พอ อันนี้ก็ทองฮะ ขุดทอง ไม่ใช่ อันทองที่ยังไม่เผา เก็บไว้อันนี้ก่อน อันนี้ก็เป็นเหล็กนะฮะ เออ เป็นเหล็กหมดเลย อันนี้เป็นเหล็ก เอาอันนี้มามาใหม่ อันนี้เป็นแร่ redstone นะฮะ เดี๋ยวค่อยใส่ อันนี้เป็นอะไรดี อันนี้เป็นพวกของเก็บนะฮะ และอันนี้ก็เป็นพวกอุปกรณ์นะ เดี๋ยวผมค่อยมาเขียนป้ายทีหลัง อุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้ก็เป็นอาหารนะฮะ ใส่ไป อันนี้เป็น เป็นพวกเสื้อนะฮะ เสื้อนี้ เป็นพวกเสื้อ โอเค เออ ถ่าน ถ่าน เออ ถ่านสำหรับโค เอ้ย ไม่ใช่กล่องสำหรับโค เออ ก็กล่องนี้เลยนะฮะ เอาไว้เยอะๆเลย ปั๊บปั๊บปั๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา เอาใหม่ก่อน เอาใหม่ เอาใหม่ ปั๊บ อืม ค่อนข้างจะงงงวยนิดนึงฮะ โอเค อันนี้ มีที่ให้สำหรับโคที่ยังไม่เผาด้วย ไม่ใช่โคเหล็กที่ยังไม่เผา พูดผิด แล้วก็กล่องสำหรับไม้ กล่อง กล่องไหน อ้าว ไม่พอแล้ว กล่องนี้แล้วกันมันอยู่ใกล้พวก พวกของ ของที่เป็นแร่ก็เก็บ อันนี้ ว้าว ก็ดูดีขึ้นมาอีกแล้ว โอเคฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมค่อยมาตกแต่งเพิ่ม เพิ่มดีกว่านะ ก็คือมัน มัน มัน มันมีมากกว่านี้ แต่ แต่เดี๋ยวผมขอไปหาอุปกรณ์นั้นนะ อ่ะ อันนี้ก็คือการตก อัน คลิปก่อนสร้างบ้านสวยๆ สวยๆนะฮะ อันนี้ก็ อะไรวะ ยังไงดี เริ่มตกแต่งบ้านพื้นฐานก่อนนะฮะ แล้ว part ต่อไปน่าจะไปเป็นแบบโปร professional เลยฮะ ผมพยายามจะหาข้อมูลให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะหาได้นะฮะ โอเค สำหรับ สำหรับวิดีโอนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สำหรับวันนี้ นี่ อย่าลืมกดไลค์กับ subscribe กันด้วยนะฮะ มีอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะฮะ แล้วก็ไปกดไลค์ในแฟนเพจนะฮะ จากถามอะไรก็ถามมาได้ไม่ ไม่ ไม่ว่านะ ไม่ว่านะฮะ โอเค เอาไว้ว่าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เลย ประมาณนี้ มาสี่ บ้านไว้เยอะแยะ